ยูเครนใช้โดรนคามิกาเซ่หลายลำโจมตีโรงกลั่นน้ำมันรวมทั้งสถานีแยกแก๊สของรัสเซีย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 3 กุมภาพันธ์ ปี 2025 แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าในช่วงเช้ามืดของวันนี้ 3 กุมภาพันธ์ 2025 หน่วยปฏิบัติการพิเศษของยูเครนรวมทั้งหน่วยบริการความมั่นคงของยูเครน ได้ร่วมมือกันในการปฏิบัติการโจมตีแหล่งเงินทุนที่สนับสนุนกองทัพรัสเซียนั่นก็คือโรงกลั่นน้ำมันรวมทั้งสถานีแยกแก๊สในรัสเซีย ในคลิปนี้แอดมินจะบรรยายไปแบบช้าๆครับ พื้นที่สำคัญที่สนับสนุนด้านการเงินให้กับกองทัพรัสเซีย 2 แห่งครับที่มีรายงานว่าโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าใส่ และ หน่วยต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียไม่สามารถสกัดกั้นไว้ได้ทั้งหมดจึงทำให้ พื้นที่2แห่งเกิดไฟลุกไหม้ครับ พื้นที่แรกนั่นก็คือโรงกลั่นน้ำมันลุกอย ในพื้นที่แคว้น วอลโกกราดประเทศรัสเซีย โดรนคามิกาเซ่หลายลำของยูเครนได้พุ่งทะยานออกจากพื้นที่ยูเครน พุ่งตรงไปยัง โรงกลั่นน้ำมัน เนฟเปเรฟกา ในวอลโกกราดประเทศรัสเซีย ในระหว่างนั้นเอง ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียก็ได้ทำการยิงสกัดกั้นครับ แต่ว่าหลังจากที่มีการยิงสกัดกั้น โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนแล้วก็ปรากฏว่าเกิดไฟลุกไหม้ภายในโรงกลั่นน้ำมันเนฟเปเรฟกาในวอลโกกราด สำหรับสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟลุกไหม้ภายในโรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้ก็อาจจะเกิดได้จาก2สาเหตุครับคืออันดับแรกเลยก็คือโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้มุดทะลุทะลวงผ่านระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียพุ่งตรงไปยัง โครงสร้างสำคัญภายในโรงงานในโรงกลั่นน้ำมันดังกล่าว และก็ทำให้เกิดการระเบิดตามมาหลังจากที่โดรนคามิกาเซ่ พุ่งทะยานกระทบกับเป้าหมาย และอย่างที่สองก็น่าจะเป็นไปได้เช่นกันครับนั่นก็คือ ชิ้นส่วนของโดรนคามิกาเซ่ของยูเครน
Не темно было?
อาจจะถูกระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียยิงสกัดกั้น แต่ว่า ชิ้นส่วนของโดรน ที่ ถูกยิงสกัดกั้นบนท้องฟ้านั้นได้ร่วงหล่นใส่ภายในเขตโรงกลั่นน้ำมันดังกล่าว หน่วยปฏิบัติการพิเศษของยูเครนได้รายงานว่า โรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้ในวอลโกกราดประเทศรัสเซีย มีกำลังการผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงในรัสเซียเกือบ 6% จากการผลิตทั้งหมดในรัสเซีย นั่นก็เป็นการผลิตพลังงานผลิตน้ำมันเยอะทีเดียวครับ เกือบ 6% และในขณะนี้ไฟก็กำลังลุกไหม้อยู่ภายในพื้นที่โรงกลั่นน้ำมัน จุดที่มีการแยกน้ำมันก็เกิดไฟลุกไหม้ และบริเวณที่มีการติดตั้งเทคโนโลยีด้านการผลิตก็ถูกไฟลุกไหม้ ถ้าจะให้จินตนาการหรือนึกคิดตามภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามการรายงานนี้ ก็อาจจะทำให้เข้าใจได้ว่า ถ้าเป็นการที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียยิงสกัดกั้นโดรนของยูเครนไว้ได้ นั่น มันก็เป็นเรื่องที่บังเอิญมาก ที่ชิ้นส่วนของโดรนจะร่วงหล่นใส่ พื้นที่สำคัญภายในโรงกลั่นน้ำมัน นั่นก็คือจุดคัดแยกน้ำมัน และบริเวณที่มีการติดตั้งเทคโนโลยีในด้านการผลิตน้ำมัน และในขณะเดียวกันก็มีรายงานด้วยว่า เจ้าหน้าที่ของรัสเซียได้มีคำสั่งปิดสนามบินในวอลโกกราดหลังจากที่มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นหลายครั้ง และเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นของรัสเซียได้มีการแจ้งเตือนภัยในระดับอันตราย ในระดับที่เรียกว่า ขั้นสีแดง ก็คงจะเป็นการแจ้งเตือนอันตรายในระดับสูงสุดครับ พื้นที่ดังกล่าวอยู่ห่างจากบริเวณริมชายแดนยูเครนรัสเซียประมาณเกือบ 500 กิโลเมตร พื้นที่สำคัญที่2ซึ่งเป็นแหล่งเงินทุนสนับสนุนกองทัพรัสเซีย ที่ยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่พุ่งทะยานเข้าใส่ นั่น ก็ คือ
Завод взорвался, короче.
โรงงานแยกแก๊ส
Взрыв такой, блин.
ในแอสตรากัน
Проснулся.
ประเทศรัสเซียครับ
Капец, короче, все горит тут.
แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานโดยอ้างอิงตามการรายงานจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษของยูเครน
Первый
ได้บอกว่า โดรนของยูเครนหลายลำก็ได้พุ่งทะยานเข้าใส่โรงงานแยกแก๊สในแอสตรากัน หลังจากที่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าไปยังพื้นที่โรงงานแยกแก๊สแห่งนี้แล้ว ก็มีรายงานว่าเกิดไฟลุกไหม้ภายในโรงงานเช่นกันครับ โรงงานแยกแก๊สแห่งนี้มีขีดความสามารถในการผลิตแก๊สแยกแก๊สได้ ประมาณ 12,000 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีครับ และพื้นที่ที่โรงงานตั้งอยู่ก็อยู่ห่างไกลจาก พื้นที่แนวหน้าของยูเครนประมาณ 1,000 กิโลเมตร แอสตรากันนั้นก็อยู่ทางใต้ของวอลโกกราดครับ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองทัพยูเครนได้บอกว่ายูเครนจะยังคงเดินหน้าโจมตีพื้นที่สำคัญที่จะเป็นแหล่งสนับสนุนทางด้านการเงินให้กับกองทัพรัสเซีย โดยเฉพาะสถานีด้านพลังงาน โรงกลั่นน้ำมันรวมทั้งสถานีที่เกี่ยวข้องกับการผลิตแก๊ส สำหรับโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียนั้น นอกจากจะมีการขายส่งออก เพื่อนำผลกำไรจากการค้าขายพลังงาน มาสนับสนุนกองทัพรัสเซียแล้ว โรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียยังได้มีการผลิตเชื้อเพลิง ผลิตพลังงานที่จะนำไปใช้กับเครื่องบินรบของกองทัพรัสเซียด้วย นี่ก็เป็นเป้าหมายของยูเครนครับ คือการลดขีดความสามารถของกองทัพรัสเซียในการที่จะ ชะลอระงับยับยั้งที่จะ ไม่ให้กองทัพรัสเซียโจมตียูเครน ในช่วงที่ผ่านมานั้นกองทัพรัสเซียก็โจมตียูเครนอย่างต่อเนื่องครับ การใช้โดรนคามิกาเซ่รุ่นซาเฮตหรือรุ่นเกลันของกองทัพรัสเซียนั้น ยังคงมีการโจมตียูเครนทุกวันครับ ส่วนการโจมตีด้วยมิสไซล์นั้นจะมีการโจมตีเป็นระยะระยะ ก็จะมีบางช่วงที่กองทัพรัสเซียได้ใช้มิสไซล์รุ่นต่างๆ หรือบางท่านให้แอดมินออกเสียงว่ามิโซ ในบางครั้งรัสเซียก็ได้ใช้มิโซหรือมิสไซล์โจมตียูเครนอย่างต่อเนื่องครับ แต่ว่าช่วงหลังๆก็จะมีการโจมตีเป็นชุดๆ เป็นการโจมตีสลับกับการใช้โดรนคามิกาเซ่ คาดว่าในช่วงนี้รัสเซียก็คงจะมีการซุ่ม ในการเตรียมการโจมตียูเครนโดยการใช้มิสไซล์ ในเช้ามืดของวันนี้ 3 กุมภาพันธ์ 2025 หน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ชนิดซาเฮดของกองทัพรัสเซียได้ 38 ลำ เมื่อดูจากการโจมตีรายวันเช่นการใช้โดรนคามิกาเซ่รุ่นชนิดซาเฮด โดรนจากอิหร่านซึ่งในเวลานี้มีการผลิตในรัสเซียแล้วมีชื่อว่าเกลัน การใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าไปทำการโจมตียูเครนนั้น นอกจากจะพุ่งเป้าโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนแล้ว ก็ยังมีการ พุ่งเป้าโจมตีโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการทหาร ในช่วงที่ผ่านมาโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียก็พุ่งทะยานเข้าไปในยูเครน ในระหว่างที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครน เปิด ระบบเรดาร์เพื่อที่จะทำการตรวจจับ วัตถุทางอากาศ ของรัสเซียที่กำลังโจมตียูเครน เมื่อรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่รวมทั้งโดรนที่เป็นเป้าหลอกโดรนราคาถูกใช้โจมตีควบคู่กันไป ก็จะเป็นการ รบกวนระบบการทำงานของเรดาร์หรือขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของยูเครนครับในช่วงนี้รัสเซียก็อาจจะมีการค้นพบพิกัด ฐานที่ตั้งของระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนหรือระบบเรดาร์ของยูเครน รัสเซียเองก็คงจะมีการจับตาดูความเคลื่อนไหวของระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนรวมทั้งระบบเรดาร์ของยูเครนด้วยครับ และหลังจากนั้นก็อาจจะมีการโจมตีด้วยมิสไซล์หลังจากที่มีความมั่นใจแล้วว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศหรือระบบเรดาร์ของยูเครนอยู่ตรงไหน นอกจากนี้รัสเซียยังคงมีการใช้สายลับ หน่วยข่าวกรอง ที่ไปแฝงตัวอยู่ตามเมืองสำคัญของยูเครน ในการระบุพิกัดชี้เป้า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมายูเครนได้มีการจับกลุ่มสายลับของรัสเซีย ที่ได้ร่วมมือกับรัสเซียรับค่าจ้างรับเงินจากรัสเซีย ในการระบุพิกัดฐานที่ตั้งทางทหารหรือระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครน ให้กับรัสเซียได้ทราบและชี้เป้าให้รัสเซียโจมตี ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า ก็เป็นประชาชนชาวยูเครนนั่นแหละครับที่ได้ ร่วมมือกับรัสเซีย เขาอาจจะเป็นคนที่มีใจฝักใฝ่รัสเซียหรืออาจจะได้รับการนำเสนอรายได้ที่งดงาม แลกกับการระบุพิกัดชี้เป้า ปักหมุด ปักแผนที่ แล้วส่งให้ หน่วยข่าวกรองส่งให้สายลับรัสเซีย หน่วยปฏิบัติการพิเศษของยูเครนก็ได้มีความพยายามในการค้นหา ผู้ร่วมงานของรัสเซียในยูเครนครับก็มีการจับได้เป็นระยะระยะหลังจากที่ได้มีการพบและจับได้แล้ว ก็จะมีการส่งตัวไปให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการให้โทษ ตามระเบียบภายใต้กฎอัยการศึกในยูเครน ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ถ้าแน่ให้กดคอมเมนต์สวัสดีครับแต่โปรดคอมเมนต์ด้วยความสุภาพครับ ขอบคุณครับ